ท่านผู้ชมใครท้องผูกบ้าง ใครที่มีปัญหาในเรื่องขับถ่าย เข้าห้องน้ำทีก็เบ่งจนหน้ามืดจนลมออกหูท่านผู้ชมเป็นเหมือนกันไหมแล้วตอนนี้ใบหม่อนอ่ะ กำลังจะมาเก็บขี้เหล็ก แล้วก็เลยนึกขึ้นได้ว่าตัวเองอ่ะเคยเป็นแบบนั้นนะคะท้องผูกมากๆ6 วัน 7 วันเข้าห้องน้ำครั้งหนึ่งแล้วเวลาเข้าแต่ละครั้งนี่คือเบ่งจนหูอื้อจนลมออกหู มันจะอึดอัดท้องอยู่ตลอดเวลากินอะไรเข้าไปนิดหน่อยก็รู้สึกว่า อืดท้อง มันหิวนะแต่มันกินไม่ได้เพราะมันอึดอัดท้องนะคะเพราะว่าเราไม่ได้ขับถ่าย ก็คือ 2-3 วันถ่ายครั้งหนึ่งบางทีปาไป 6-7 วันถ่ายครั้งหนึ่งและตอนนั้นก็สังเกตตัวเองรู้สึกว่าตัวเองจะเป็นจะกระเยอะแล้วก็หน้าคล้ำด้วยนะคะ หน้ามองคล้ำแล้วก็ในเรื่องขับถ่ายนี่คือเป็นปัญหามากๆแต่ว่ามาเจอสมุนไพรบ้านๆเราน่ะขี้เหล็กนะคะซึ่งหลายๆท่านก็เคยได้ยินเนาะคนเฒ่าคนแก่จะบอกว่าท้องผูกก็กินแกงขี้เหล็กดิจะยากอะไรแต่ทีนี้ด้วยความที่ เราไม่ได้มีเวลาเนาะแล้วก็พอกิจกรรมการทำงานของเรามันก็ไม่สอดคล้องเนาะ ก็เลยไม่ได้สนใจจริงจังแต่ทีนี้พอมันนานๆวันเข้าอ่ะท่านผู้ชม มันทรมานมันอึดอัดนะมัน เบ่งแล้วเบ่งอีกเบ่งบ่อยๆจนรู้สึกว่ากล้ามเนื้อตรงคอตรงหัวเรานี่คือตึงไปด้วยกันหมดเลยนะคะเพราะเราเบ่งมากทีนี้ก็เลยอ่ะตัดสินใจมาลองทำแกงขี้เหล็กกินเหมือนที่แม่ว่าสิแล้วเราก็ไปหาข้อมูลวิจัยจาก แพทย์แผนไทยนะคะ หลากหลายงานวิจัยซึ่งระบุว่า ขี้เหล็กอาหารพื้นบ้านของเราเนี่ยค่ะท่านผู้ชมเป็นยา อย่างดีเลยค่ะยาระบายอย่างดีเลยท่านผู้ชมเดี๋ยวขออนุญาตไปเก็บก่อนนะคะเนี่ยค่ะต้นเตี้ยๆนี่คือใบหม่อนแต่งกิ่งนะคะให้มันแบบ เตี้ยๆเพื่อที่จะได้เก็บยอดง่ายขึ้นตอนนี้ยอดกำลังแตกใหม่กำลังสวยเลยค่ะผู้ชมที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือขี้เหล็กค่ะ ที่บ้านสวนใบหม่อนเองกำลังแตกยอดอ่อนๆเลยนะคะตอนนี้ใบหม่อน ตัดแต่งกิ่งนะคะให้มันไม่สูงเกินไปนะคะ แต่งกิ่งออกให้ไม่สูงแล้วก็ คือพอดีที่มือเราจะเด็ดได้สะดวกสบายนะคะ กินแกงขี้เหล็กนะช่วยได้นะท่านผู้ชม เมื่อก่อนนี่คือได้ยินแต่แม่บอกจะยากอะไรเวลาท้องผูกก็แกงขี้เหล็กไงว่างั้นทีนี้เราก็เลย ด้วยเราเป็นคนชอบอ่านหนังสือเนาะแล้วก็ชอบค้นคว้าหางานวิจัยก็เลยไปพบว่า ในใบขี้เหล็กเนี่ยมันช่วยให้เราขับถ่ายได้ดีขึ้นแล้วก็มีสรรพคุณอีกเยอะแยะมากมายเลยท่านผู้ชมแล้วก็เกี่ยวกับการช่วยให้เรา นอนหลับสบายด้วยนะคะแพทย์แผนไทยนะคะเขาระบุไว้ว่า ขี้เหล็กเนี่ยท่านผู้ชม ใบอ่อนใบแก่ ทั้งลำต้นกระพี้เปลือกนี่คือเป็นยาทุกส่วนเลยนะคะขี้เหล็กนะคะแต่นี่ใบหม่อนจะมาแบ่งปันก็คือ เอายอดอ่อนๆนะคะท่านผู้ชมไปแกง แกงกินเลยท่านผู้ชมมันเป็นตำรับอาหารของพื้นบ้านเราเลยอะค่ะแล้วก็เป็นยาไปในตัว แม่แกงใส่หอยขมให้กินท่านผู้ชมเอ้ยอร่อยด้วยนะคะแล้วที่สำคัญคือจากนั้นมาเป็นคนขับถ่ายดีมากท่านผู้ชมไม่มีปัญหาไม่ต้องเบ่งอีกแล้ว เนี่ยค่ะ แค่เพิ่มเมนูแกงขี้เหล็กเข้าไปสัปดาห์ละ2วันก็ได้ท่านผู้ชมหรือว่าถ้าไม่สะดวกก็2 สัปดาห์ค่อยแกงกินสักครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ หรือไม่ท่านที่ไม่สะดวกแกงหน้าใบหม่อนก็เอายอดแบบนี้ค่ะไปต้ม2 น้ำ 3 น้ำพอให้มันจืดให้มันมีรสขมนิดๆแล้วเราก็จิ้มน้ำพริกท่านผู้ชม อร่อยค่ะคล้ายๆกับเรากินสะเดาเลยนะคะแล้วก็คือจากที่เป็นคนที่ท้องผูกขับถ่ายยากตอนนี้นี่คือสบายมากท่านผู้ชมก็เลยอยากจะมาแบ่งปัน แล้วอีกเรื่องก็คือ ช่วยให้เรานอนหลับได้ดีมากยิ่งขึ้นเนี่ยค่ะ มี2ต้นนะคะต้นนี้ยังไม่ได้ตัดแต่ง เนี่ยต้นนี้กำลังจะตัดแต่งในสัปดาห์หน้านะคะแต่ต้นนี้นี่คือตัดแต่งไปแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วแล้วยอดก็ออกมาแบบนี้เลย ไม่ต้องไปปีนแบบสูงๆค่ะท่านผู้ชมเนี่ยเด็ดเอาเตี้ยๆแบบนี้เลย ไปแล้วนะคะท่านผู้ชมยินดีมีความสุขที่ได้แบ่งปันนะคะมีเรื่องราวดีๆใหม่ๆที่เป็นประสบการณ์ดีๆที่คิดว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านนะคะก็จะมาแบ่งปันอีกนะคะขอบพระคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะคะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ